โครงการปลูกผักยกแคร่แก้จนคนสหกรณ์โดยสหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัด คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัด ได้มีมติเห็นชอบจัดให้มีสวัสดิการด้านฝึกอาชีพเสริมรายได้ให้กับสมาชิกในสหกรณ์ เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ให้สามารถประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ต่อครอบครัวให้พออยู่พอกิน สามารถเลี้ยงชีพได้ตามสมควรแก่ฐานะ และสนับสนุนปัจจัยการผลิตผักยกแคร่ ภายใต้โครงการปลูกผักยกแคร่แก้จนคนสหกรณ์ โดยมีระยะเวลาดำเนินการระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อให้สมาชิกสหกรณ์ได้รับความรู้และทักษะเกี่ยวกับการฝึกอาชีพต่างๆ สอง เพื่อให้สมาชิกสหกรณ์สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว สาม เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้แก่สมาชิกและครอบครัว กลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการ ผู้นำกลุ่มสมาชิก กลุ่มละ หนึ่ง คน รวม สี่สิบ คน ช่องทางการจำหน่าย หนึ่ง สหกรณ์รวบรวมผลผลิตของสมาชิก และนำผลผลิตไปจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆ ได้แก่จำหน่ายให้โรงพยาบาลควนเนียง และสหกรณ์นำไปจำหน่ายทุกวันพุธที่ตลาดนัดโรงพยาบาลควนเนียง สอง สมาชิกนำผลผลิตไปจำหน่ายเอง ปัจจุบันสหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัดได้ขยายผลโครงการปลูกผักยกแคร่แก้จนคนสหกรณ์ โดยสร้างเครือข่ายกับอำเภอควนเนียง จำนวน สี่สิบ โรงเรือน และพัฒนาการอำเภอควนเนียง จำนวน ยี่สิบ โรงเรือน ซึ่งสหกรณ์เป็นผู้จัดทำแผนการปลูกและรวบรวมผลผลิต
สหกรณ์เข้ามาส่งเสริมก็คือเรื่องของวัตถุดิบอะค่ะในการใช้เป็นวัสดุในการปลูกผักยกแคร่ค่ะก็จะมีพวกขุยมะพร้าวกาบมะพร้าว แกบดำ ขี้ไก่แกลบเงี้ยค่ะหรือว่าพวกมูลสัตว์ รวมถึงการ เอาผลผลิตมารวบรวมกันแล้วก็กระจายไปสู่ผู้บริโภคค่ะ ผักสามารถขายได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะก็คือจากเดิม เรามีปัญหาเรื่องของฝนฟ้าอากาศแล้วก็ไม่มีผักขายหรือว่ามีขายก็กระปิดกระปลอยตอนนี้ก็คือ ปริมาณเยอะขึ้นแล้วก็ทำให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ผักสวยขายง่ายคุณภาพดีลูกค้าติดใจก็เลยมาซื้อทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ผลที่ได้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น และลดรายจ่ายในครอบครัว สหกรณ์ส่งเสริมให้สมาชิกมีความรู้ทักษะในการประกอบอาชีพเสริม และได้ช่วยเหลือด้านการจำหน่ายผลผลิตให้กับสมาชิกค่ะ